จะเป็น flow การดึงข้อมูลนะฮะใน Google Sheet นะครับผมนี่ Google Sheet เตรียมไว้แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็โหลดรูปมานะครับจาก Google Sheet นั่นเองเนาะนี่ฮะช่องนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นอัปโหลดรูปขึ้นไปใน Facebook Page นะครับผมแล้วเอารูปนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่อัปโหลดไปนะครับมารวมเป็นก้อนเดียวนะแล้วหลังจากนั้นเอาพาไปโพสต์บนเพจนะฮะมีทั้งข้อความและก็รูปนะครับผมแล้วหลังจากนั้นไปอัปเดตสถานะนะครับว่าเอ้ยโพสต์เมื่อกี้เนี่ยที่เราโพสต์ไปนะครับเนี่ยฮะจากสถานะ ready นะครับให้เป็น posted แล้วหลังจากนั้นครับก็มีการส่งไปที่อีเมลของเรานะครับผมว่าโพสต์นี้ทำการโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วไปแจ้งเตือนนั่นเองครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงเพจนี้ครับนี่คือเพจทดสอบนะครับโอเคเริ่มต้นไปเลยฮะกดเลยกดเลยอ่ะมีโพสต์เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเอาโพสต์นี้ก่อนละกันนะครับผมขอปรับเป็น ready ทั้งหมดนะครับ ready นะครับผมโอเคโอเค ready ทั้งหมดนะครับผมหลังจากนั้นนะขออนุญาตกดเป็นเอ่อเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ execute workflow ครับปึ้งฮะไปแล้วครับไปแล้วครับผมนี่ไปดึงอันแรกมานะครับผมอันนี้เนาะอันแรกเนาะอยากรวยต้องทำไงครับงั้นไปอัปโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปอัปเดตสถานะแล้วก็ส่งเมลครับอ่ะเมลเข้าหรือยังอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าโพสหรือยังครับโพสหรือยัง refresh ครับมาแล้วครับเห็นไหมฮะเคยไหมที่ตื่นมาแล้วคิดว่าเมื่อไหร่รวยจุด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 นี่ฮะตามตามนี้เลยครับเห็นไหมฮะตามนี้เลยนะฮะแล้วเอารูปมาด้วยนะฮะรูปก็คือรูปนี้นะครับรูปนี้นะครับอ่านะครับรูปนี้นั่นเองนะครับที่เก็บไว้ใน GoogleDrive นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็นี่ฮะมีอัพสถานะด้วยนะครับว่าโพสต์แล้วนะฮะเวลาเท่าไหร่นะครับผมอ่ะนี่ทำสำเร็จครับแล้วก็อย่างหนึ่งต้องไปดูในนี้ฮะนี่นี่เข้าเรียบร้อยครับโพสต์อยากรวยต้องทำไงเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือขึ้นอยู่กับเรานะครับเราตั้งค่ายังไงก็ได้อันนี้คือผมก็เอามาใส่มาให้ดูนะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำอย่างไรนะฮะถึงจะได้แบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะแบบเอ้ยให้โพสต์วันละหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะตอนหกโมงเย็นอย่างเงี้ยสมมตินะฮะเออวันนี้โพสต์หนึ่งครั้งพรุ่งนี้โพสต์หนึ่งครั้งหกโมงเย็นมะรืนโพสต์หนึ่งครั้งหกโมงเย็นแล้วก็ถัดอีกสองสามวันก็คือถัดไปเรื่อยๆแล้วก็โพสต์หกโมงเย็นไปเรื่อยๆเนี่ยทำได้ครับแล้วก็ใช้วิธีการก็คือเนี่ยฮะใช้เป็นตัวนี้แทนครับ schedule trigger ครับแล้วหลังจากนั้นครับตรงนี้ฮะเราก็ตั้งค่าเห็นไหมฮะนี่ผมใช้เป็นแบบ day นะก็คือหนึ่งวันนะครับให้โพสต์หนึ่งครั้งแล้วก็อะไรฮะตอนหกโมงเย็นครับผมแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็ save โอเคอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวผมตั้งค่าอ่ะเนี่ยเป็น flow จริงเลยนะครับผมนี่แล้วก็กด test แล้วก็ save ครับผมนะนี่นะครับผมอันนี้ทุกๆหกโมงนะครับก็จะมีการโพสต์ให้อัตโนมัตินะแต่ว่าเราต้องกด active ไปก่อนนะครับผมมาดูครับว่ารายละเอียดผมเซตไว้ยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือ Google Sheet นะฮะเราพิมพ์ Google Sheet ได้เลยครับ แล้วก็เชื่อม Credential ให้เรียบร้อยครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับ อ่าตรงนี้เราเลือก sheet within document นะครับ เนื่องจากว่าเรามี Google Sheet อยู่แล้วนะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือ Google Sheet นี้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกเป็นอะไรฮะ document เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับการสร้าง spreadsheet หรือว่าสร้าง Google Sheet ใหม่หรือว่าลบ ซึ่งตอนนี้คือเรามีชีตที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม ส่วนต่อมาคือ operation ก็คือการดำเนินการนะครับ เราต้องการเป็นแบบไหน ขั้นตอนเริ่มต้นคือ พอถึงเวลาหกโมงปุ๊บเนี่ย ต้องการดึง Google Sheet นะครับ โดยการ get row นะฮะดึงข้อมูลออกมาจาก Google Sheet ครับตรงนี้ก็คือ document เนี่ยจะมีให้เราเลือกเป็นแบบ เอ้ย เราต้องการค้นหา document เนี่ย หรือเอกสารของเราใน Google Sheet เนี่ย เราต้องการค้นหาแบบไหน แบบ from list ก็คือการ search ชื่อนะครับ ถ้าแบบ by ยู อาร์ แอล นี่ก็คือเอาลิงก์นี้มาเลยนะฮะเลยนะครับผม เอ่อ ถ้าแบบเป็น ไอ ดี ก็คือเราก็เอา ไอ ดี ตรงนี้มานะครับผม ไอ ดี ตรงนี้นะ อ่า นะครับมาแต่นี่ก็ตั้งชื่อว่า Social Media Automation ผมก็เลยใส่เป็น Social Media Automation ได้เลย ถ้าเราใส่ถูกต้องปุ๊บเนี่ย เราสามารถกดคลิกตรงนี้ดูได้เลยเนาะว่าเราเชื่อมต่อได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันยังขึ้นเป็นตัวแดงเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเรายังกรอกไม่ถูกต้องเนาะหรือว่ายังหาเอกสารหรือ Google Sheet นั้นไม่เจอนะครับดังนั้นต้องใส่ใหม่โอเคหลังจากนั้นตรงนี้ฮะชีตก็คือมันถามว่าเอ้ยอยู่ในชีตไหนเพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบสร้าง Google Sheet ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มีชีตตรงนี้ฮะมีเป็น สิบชีตเลยนะฮะแต่ของผมเนี่ยตอนนี้สร้างมาแค่หนึ่งชีตเท่านั้นนะครับก็เลยอ่าเราก็สามารถกดเลือกได้เลยว่าเป็นชีตที่หนึ่งนะครับกดคลิกเลือกอย่างนี้ได้เลยเนาะส่วนต่อมาตรงนี้ผมบอกว่าโอเค ผมต้องการที่จะโพสต์เฉพาะ บทความหรือว่า row หรือว่าแถวที่ยังสถานะเป็นคำว่าพร้อมนะก็คือ ready นะครับผมอ่านี่ที่เป็น posted และให้ข้ามไปเลยนะฮะให้ข้ามไปเลยก็คือไม่เอานะครับผมผมก็เลยใส่เลือกเป็น column status นะครับแล้วก็ที่มีค่าเท่ากับ ready นะโอเคแล้วหลังจากนั้นตรงนี้ฮะเรากดไปที่หนึ่งครั้งนะแล้วก็มันจะให้เลือกเป็น return only first matching row นะฮะแล้วก็กดให้เป็นเขียวๆได้เลยเนาะถ้าเรายังไม่กด return only first matching row เนี่ยครับผม ข้อมูลที่ตอนเราดึงมาครั้งแรกอะครับมันจะดึงมาทั้งหมดเลยครับถ้าสถานะตรงนี้ฮะเป็น ready ครับทุกๆแถวเลยนะฮะไอ้สมมติว่าตอนนี้มีสามแถวใช่ไหมมันก็จะดึงมาเลยทั้งทั้งสามแถวนี้ครับมาเลย ซึ่งเราต้องการโพสต์วันละหนึ่งโพสต์ใช่ไหมฮะตอนหกโมงเราไม่จำเป็นต้องดึงมาทั้งหมดครับเนาะแล้วก็ดึงมาหนึ่งครั้งเท่านั้นก็เลยต้องดึงแค่ตรงนี้ฮะเพื่อจะได้ออกมาแค่หนึ่ง item เท่านั้นตามนี้เลยนี่ฮะถ้าไม่ติ๊กตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสาม item ครับซึ่งมันก็ไม่ work หรือว่าไม่ตรงผลลัพธ์กับที่เราต้องการเนาะ ส่วนต่อมาครับพอเราได้ข้อมูลใน Google Sheet เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยตรงนี้ครับใน Google Drive ครับขั้นตอนแรกคือเราต้องไปไปสร้าง Credential ใน Google Drive ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นพอเราสร้างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยอ่ะตรงนี้เราก็มาเลือกว่าเราต้องการแบบดาวน์โหลดอะไรอันนี้ของผมคือต้องการโหลดรูปนะครับเพราะรูปในเก็บใน Google Drive อยู่นะฮะนี่จะเป็นรูปอะไรครับดูฮะ รูปนี้ อ่ะรูปนี้ครับนี่นะผมเก็บไว้ใน Google Drive นะครับผมก็เลยต้องการบอกโอเคต้องการโหลดมาครับวิธีการโหลดก็ต้องเลือกเป็น node ของ Google Drive นะแล้วก็เลือกเป็นดาวน์โหลดนะตรงนี้ผมคือผมต้องการโหลดเป็นไฟล์ผมก็เลยเลือกเป็นไฟล์ครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็ใส่เป็น by ยู อาร์ แอล นะครับผมแล้วผมก็ลากมาวางเลย นะฮะพอลากมาก็จบเลยครับแล้วหลังจากนั้นกด execute ดูแล้วก็จะได้เลยฮะได้รูปภาพมาเนาะแต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องเอารูปเนี่ยฮะไปเก็บไว้ใน GoogleDrive ก่อนนะครับผม นะฮะเอาไปเก็บในไว้ใน GoogleDrive ก่อนนะครับผม เนี่ยฮะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็น binary อ่ะโอเคนะฮะหลังจากนั้นครับตอนเรากดสร้างครับเรากดบวกหนึ่งครั้งครับแล้วก็พิมพ์ว่าอะไรครับ Facebook อ่า Facebook Graph API เนี่ยกดคลิกนี้ได้เลยเนาะอ่าพอคลิกนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราตั้งค่าครับตอนแรกมันเป็น Facebook Graph API ครับแล้วผมก็เปลี่ยนชื่อฮะแต่มันคลิกแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยตรงเนี้ยเราก็ Credential นะครับผมเคยตั้งค่ามาก่อนหน้านี้แล้วถ้าใครอยากทราบวิธีการตั้งค่าไปดูคลิปเก่าได้นะฮะคลิปเก่าที่เป็นการ test อัปโหลดเข้าไปที่เพจไปดูคลิปนั้นก็จะเข้าใจทันทีเลยโอเคหลังจากนั้นตรงนี้ฮะ host อันนี้ก็เป็น default ไปเลยครับส่วนต่อมาครับ method ครับเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะเอารูปเนี้ยอัพขึ้นไปในเฟซบุ๊กก่อนนะครับผมแล้วก็ต้องใช้วิธีการ method post นะฮะแต่ถ้าเป็น get นะฮะจะเป็นการดึงข้อมูลเข้ามาเนาะแต่อันนี้คือเราต้องการที่จะอัปโหลดเข้าไปที่เพจ Facebook แล้วก็ต้องใช้ post นะครับผมส่วน Graph API เนี่ยเราให้ใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี page นะครับผมวิธีการดู ไอ ดี page นะเข้าไปที่เพจของตัวเองครับแล้วก็เลือกนี้ฮะเกี่ยวกับครับ อ่าแล้วก็เลือกมาที่ความโปร่งใสของเพจครับ นี่ครับ ไอ ดี page เนาะนี่คือไม่ต้องเอา ไอ ดี page ของผมเนาะเพราะว่าเอาไปก็โพสต์มาไม่ได้อยู่ดีนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องมี credential ก่อน credential ก็เปรียบเสมือนเป็นกุญแจครับตั้งค่าที่ Facebook Developer ก่อนนะครับซึ่งเราจะได้กุญแจมา แต่ถ้าเราไม่มีกุญแจเนี่ยต่อให้ใส่ตรงนี้ไปอ่ะยิงมาที่เพจผมไม่ได้อยู่ดีดังนั้นตรงนี้เราต้องใส่เพจของตัวเองเนาะแล้วตรงนี้ผมจะใส่เป็น photo นะครับเพื่อบอกว่าโอเค มีการอัพรูปขึ้นไปนะครับผมแต่ตรงนี้ผมบอกว่าผมเลือกเป็น send binary file ก็คือ รูปที่เราโหลดมาจาก GoogleDrive นะครับ เป็นชนิดแบบ binary ครับเนาะดังนั้นเราก็เลือกติ๊กตรงนี้ครับ พอติ๊กตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นเป็นการบอกว่า โอเค เราต้องการส่งรูป binary file เนี่ยขึ้นไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ถามว่าโอเค field อะไรนะที่เป็น binary ก็คือเนี่ยฮะดูจากตรงนี้ครับ ถ้าตรงเนี้ยชื่อว่าอย่างอื่นนะฮะเราก็ต้องเอาชื่ออื่นมาใส่นะครับ แต่ตรงนี้คือมันขึ้นว่า data แล้วก็เอาเอาคำว่า data มาใส่นะฮะก็คือเป็นชื่อของที่เก็บไฟล์รูปนะครับผม แล้วก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ query parameter นะให้เรากด add parameter หนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า publish แล้วก็ตรง value เนี่ยใส่คำว่า false นะฮะ false ก็คือว่าไม่ต้องเปิดเผยก่อน อัพขึ้นไปแต่ว่าเก็บไว้เฉยๆ ยังไม่เปิดเผยก่อน โอเค พอเรา execute เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้นี่มาครับ ไอ ดี นี่คือเป็น ไอ ดี ของรูปนะครับผม พอเราได้ ไอ ดี รูปมาปุ๊บเราก็แบบเอ้ยทำการ aggregate คือรวมกันนะฮะ รวมไม่เป็นก้อนเดียวนะครับ execute step ปุ๊บเราก็จะได้ data ตำแหน่งที่ศูนย์ครับ อ่ะเราก็จะเอา data เนี้ยเอาไปใส่เพื่อโพสต์ในเพจ Facebook ของเราครับ เอารูปภาพไปโพสต์รวมกับ Caption ของเรานะครับผม เราพิมพ์คำว่า aggregate ได้เลยนะฮะ เราพิมพ์คำว่า aggregate นะครับผม แล้วเราก็จะเจอรูปนี้นะฮะแล้วก็กดคลิกได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ตอนเริ่มต้นมันจะขึ้นที่ individual field นะครับ ให้เราเลือกเป็น all item data อ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็ default ให้แล้วว่าเป็น data นะฮะชื่อ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับแต่ว่าก็เอาตามผมไปเถอะนะครับเอาเอาตามผมดีที่สุดโอเคแล้วก็โอเค หลังจากนั้นเซฟครับ แล้วหลังจากนั้นมาอีกตัวนะครับ ตรงนี้ครับเราพิมพ์พิมพ์ไปเลยครับ Facebook Graph API ครับผม นะฮะแล้วก็ตั้งอันนี้คือถ้าเราตั้งค่าครั้งแรกแล้วนะฮะแล้วก็ใช้ได้เสมอเลยนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้ เอช ที ที พี request method ครับก็เอาเป็นแบบ post นะฮะเนื่องจากว่าเราเราจะอัพรูปภาพพร้อมกับข้อความนะส่วนต่อมาก็คือ Graph API เวอร์ชันเอานี้เวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี ของเพจเรานะครับเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ feed นะฮะเพื่อให้ขึ้นหน้าเพจของเรานะครับผมใส่ก็ feed นะฮะแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงนี้เรากด add parameter นะฮะสองครั้งเนาะพอสองครั้งปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ฮะ นะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่คำว่า message นะฮะ message ก็คือในส่วนของตัวข้อความนะครับ แล้วตรงนี้ฮะตรงนี้ก็คือเราเอามาจากไหนก็คือเราลากมาจากนี้ฮะ get row นี่ฮะใช่ไหมกด get row นี้ออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ลากตรง content นี่ฮะมาวางเลยนะครับอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมลบให้ดูปุ๊บผมก็ลาก ปุ๊บมาวางปึ้งฮะอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่าเราสังเกตได้ดีนะฮะตรงนี้มันจะมี fix กับ expression เนาะถ้ามันเป็น fix เนี่ยก็คือเป็นค่าคงที่นะฮะค่าคงที่เนี่ยถ้าเราเอาไอเนี้ยถ้าเราเผลอไปกด fix นะฮะตรงนี้จะเป็นค่าคงที่ปุ๊บเวลาตอนเราโพสเนี่ยมันจะเอาตัวเนี้ยไปโพสแทนนะครับ คือค่าเราใส่ไว้ยังไงก็แล้วแต่ข้อความเราเขียนมามายังไงก็แล้วแต่นะฮะมันจะเอาไม่มันจะไม่เอาใส่เนาะมันจะเอาตัวนี้ไปใส่แทนนะครับผมดังนั้นต้องเป็น expression นะฮะ expression เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวแปรนะฮะที่รับค่ามานะครับผมนะเราโพสต์ตามข้อมูลที่รับมานั่นเองนะครับผมนะเราโพสต์ตามตัวแปรนี้นั่นเองนะฮะโอเคเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงนี้ฮะ attachment media เนี่ยให้พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะฮะ attach underscore media โอเคแล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต้องติ๊กเป็น expression ก่อนนะแล้วก็กดตรงนี้ครับปึ้งฮะมันจะได้เต็มจอครับแล้วก็นี่ฮะ ดูได้เลยครับอันนี้คือเว้นช่องเดียวก็ได้ครับนะเว้นเว้นช่องหนึ่งก็ได้หรือไม่ต้องเว้นก็ได้ได้หมดเลยนะฮะได้หมดเลยนะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมกด pause ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดูแล้วก็พิมพ์ตามได้เลยโอเคนะฮะนี่ถือว่าพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับแล้วหลังจากนั้นกด execute เลยครับพอกด execute ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ ไอ ดี post มาเลยครับอันนี้คือในกรณีผ่านนะฮะได้ ไอ ดี post มาแบบนี้เลยนะครับผม โอเค เซฟเรียบร้อยโอเคแล้วหลังจากนั้นครับพอโพสเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้นี้ฮะโพสเราก็มาตรวจเช็คดูได้ครับโอเคมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะแล้วหลังจากนั้นครับสิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือเราต้องการที่จะอัพสถานะนะฮะอัพสถานะคือเนี่ยฮะให้ status ที่เราโพสไปเมื่อกี้เนี่ยให้จาก ready นะฮะเปลี่ยนเป็น posted นะครับผมวิธีการก็คือนี่ฮะ อ่ะแล้วก็เพิ่มใหม่ครับมาเพิ่มใหม่แล้วก็พิมพ์ค้นหา Google Sheet นะครับผมอันนี้คือผมมาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น update row in sheet นะฮะจริงๆมันจะชื่อว่า Google Sheet นะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับเหมือนเดิมครับตรงนี้ถ้าเราทำครั้งนึงแล้วเราก็ทำครั้งนึงแล้วก็ยาวๆเลยครับแล้วก็ resource ตรงนี้นะฮะเลือกเหมือนเดิมครับ อ่ะตรงนี้แต่ตรง operation ก่อนหน้านี้เราจะเลือกเป็น get row ใช่ไหมเพื่อดึงข้อมูลที่อยู่ใน Google Sheet ออกมา แต่ตอนนี้เราต้องการอัปเดตอัปเดต row ก็คืออัปเดตแถวที่เราโพสไปเมื่อกี้เนี่ยสมมุติว่าเราโพสอันนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะเราต้องการอัปเดตตรงเนี้ยแถวเนี้ยให้เป็นสถานะจาก ready เป็น posted นะฮะ อ่ะก็คือก็เลือกเป็น update row ครับอ่ะตรงนี้เหมือนเดิมครับก็คือตอนต้นเราเลือกดึงข้อมูลจาก Google Sheet ไหน เราก็ให้อัปเดตที่ Google Sheet นั้นโอเคอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ ตรงเนี้ยมันจะขึ้น mapping column mode นะครับ ให้แนะนำให้เลือกเป็น manually นะฮะ manual นั่นเองนะครับ ก็คือเลือกมือนะครับผม แล้วก็ถามว่า column to match on ก็คือให้ column เนี่ยมันเอ่อ match ยังไง ก็คือให้ใช้วิธีการใช้เป็น row number นะครับ ก็คือ row number ตรงนี้นะฮะของของนี้นะฮะ ให้เราเลือกนี้นะฮะ ก็คือมันจะมีหลายคอลัมน์ให้เราเลือกตัวล่างสุดเนาะที่เขียนว่า row underscore number นะครับผม กดคลิกไปได้เลยครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นครับ ตรงเนี้ยมันจะมี field นะฮะ field ขึ้นมาหลาย field เลยนะฮะ ครบหมดนี่เลยนะครับสอง สี่ ห้า ห้า เลยนะครับผมห้า field ขึ้นมานะ ผมก็ลบหมดนะ ผมลบหมดนะฮะ นี่ผมเอาเฉพาะตัวที่ผมใช้ row number using to match ก็คือตัวไหน ก็คือเราก็ใช้ตัวไหนครับ กดที่ get row นิดนึงตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหมฮะ มันจะมี row number เราก็สามารถ อ่ะ เดี๋ยวผมลบให้ดู อ่ะ วิธีการใส่ อ่ะ สมมุตินะฮะ ผมก็นำมาวางได้เลยฮะนำมาวางได้เลย อ่า แล้วก็ส่วนของ status เนี่ย ผมก็เปลี่ยนเลย ตอนแรกมันก็จะไม่มีข้อความแล้วก็มาใส่เพิ่มเติมได้เลยฮะ posted นะฮะ ส่วนบางคนบอกว่าโอเค ผมอาจจะเผลอลบไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยลบคอลัมน์นี้ไปแล้วทำไงกดนี้ฮะ add to column ครับ เห็นไหมฮะ มีเยอะแยะเลยฮะ ตอนแรกมันมาครบอย่างนี้เลยครับ อ่ะ มันมาครบอย่างนี้เลย มาครบอย่างนี้เลยนะผมผมก็ลบ ลบ ลบนะครับให้เหลือแค่นี้ ส่วนตรงเนี้ยถามว่าเอ้ยใส่ยังไงครับ เฮ้ย อันนี้คือเป็นสูตรนะฮะเอา match นะครับ โอเค อันนี้คือให้ให้ pause ไว้แล้วก็พิมพ์ตามได้เลยครับเนาะ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าโอเค เราอยากได้แบบไม่อยากได้ขีดอะอยากได้อันนี้ได้ไหมได้ครับนี่ฮะทำอย่างนี้ได้ครับ นี่ เห็นไหมฮะ เปลี่ยนแล้วจากขีดเป็นแบบนี้แทนก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน อ่าโอเคแล้วก็ execute ไป พอ execute ปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่า row number ที่ สอง ก็คือ row นี้ฮะ row นี้ number ที่สองโอเคไหมฮะ เปลี่ยนแล้วจาก ready เป็น posted ครับไหมฮะ status posted รวมถึงเวลานะครับนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ save ครับ ปึ้งฮะ ตัวสุดท้ายครับ เราบอกว่าโอเค เราอัปเดตสถานะของโพสต์เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราต้องการที่จะอะไรฮะ ส่งเมลไปบอกด้วยนะฮะ ส่งเมลมาบอกด้วยเป็นไง ให้เรากดบวกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Gmail ครับ อ่า Gmail นะฮะ อ่าเราก็จะได้มาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ให้สร้าง Credential ให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือสร้างไม่ยากนะครับผม พอสร้างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม หน้าที่เราเลือกเอาเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ฮะ Gmail นะฮะ Gmail ให้ดูเผื่อบางคนงงว่ามาตรงนี้ยังไง กดไปที่ Gmail ครับ อ่ะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ message action นะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ฮะ send a message ครับ กดคลิกตรงนี้ได้เลย พอกดคลิกปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา อ่าแล้วก็สร้างกุญแจหรือสร้าง credential ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ก็เลือก message ให้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ operation นะครับ ถ้าเราเลือก send มาเมื่อกี้ก็คือเราก็เอ่อมันก็จะอยู่ค่า send มาให้เลยนะ หรือบางคนอาจจะแบบกดตัวอื่นมา แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมได้ครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ นี่เป็น send ครับ นี่ก็ to ก็คือเราต้องการให้ส่งไปที่เมลไหน แล้วก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะหรือว่าเราบอกว่าโอเค ต้องการแจ้งเตือนไปที่แอดมินนะฮะว่าบอกว่าเนี้ยโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วก็เราก็ใส่เมลของแอดมินหรือต้องการให้แจ้งเตือนที่เราเราก็ใส่เมลของเรานั่นเองไอ้ subject ก็คืออ่ะเดี๋ยวให้ดู subject ตรงไหนฮะนี่ฮะ subject ก็คือตรงนี้ฮะอ่ะเราเราอยากใส่ยังไง อันนี้ผมใส่เป็นโพสต์แล้วก็ชื่อนี่ฮะชื่ออันแรกก็คือชื่อไอเดียหรือ topic นะครับแล้วบอกว่าเรียบร้อยแล้ว นะก็คือโพสต์ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับโอเคโพสต์เห็นไหมฮะโพสต์แล้วก็ตามด้วยปุ๊บเรียบร้อยแล้ว วิธีการก็คือง่ายๆครับอย่างนี้ฮะพิมพ์คำว่าโพสต์ก่อนนะครับโพสต์นะแล้วก็เว้นวรรคครับเฮ้ยเอามาเอามาจากตรงไหนก็มาตรงนี้ฮะ get row เหมือนเดิมครับนี่เห็นไหมฮะผมมีไอเดียหรือ topic ไว้แล้วผมก็ลากมาเลยครับลากมาวางครับบอกว่าเรียบร้อยแล้วอ่าแค่นี้เลยครับผมตรงเนี้ยค่าเริ่มต้นมันจะให้เป็น เอช ที เอ็ม แอล เนาะแล้วก็เลือกเป็น text นะฮะถ้าเป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็คือเราสามารถทำเป็นตัวหนาตัวบางอะไรได้หมดเลยตัวเอียงได้หมดเลยหรือว่าจัดรูปแบบสวยๆก็ได้นะครับแต่อันนี้คือเอาแบบง่ายๆ ก็เอาเป็น text ธรรมดานะครับเบื้องต้นตรงนี้ครับมันก็จะมันค่อนข้างจะดูยากนะเบื้องต้นตอนแรกนะตรงนี้ว่างเปล่านะครับว่างเปล่าสมมตินะว่าว่างว่างเปล่านะครับ มาปุ๊บใช่ไหมอ่ะตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะกด expression หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะปุ่มตรงนี้ฮะเพื่อขยายเต็มจอครับอ่านะฮะโอเคแล้วหลังจากนั้นครับเราบอกว่าโอเคโพสอ่ะเดี๋ยว enter ไปก่อนแล้วก็เนื้อเนื้อหาสมมติแล้วก็ใส่นี้ไปโอเคแล้วก็เว้นวรรคไปนี่มาโพสโอเค หลังนั้นก็กดตรงนี้ฮะ get row หนึ่งครั้งครับ เราตัว topic ไปใส่อ่ะสมมติผมเอาตรงนี้ไปใส่โอเค บอกว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นหัวข้อก็ได้ฮะหัวข้ออ่ะหัวข้อปุ๊บอ่ะเนื้อหาอ่ะตรงเนื้อหาเราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับแล้วก็วางเลยลากมาวางปึ้งฮะเรียบร้อยเห็นไหมฮะมาแล้วอ่านะครับผมแค่นี้เลยครับแล้วก็กดออกแล้วก็กด execute step หนึ่งครั้งครับถ้าเราได้เอ่อ ไอ ดี มาแสดงว่าถูกต้องนะครับเนาะอันนี้ที่เป็นส้มๆเหลืองๆเพราะว่าเนื่องจากว่าผมมานั่งแก้แก้ให้ดูเมื่อกี้นะฮะลองลองทำแก้ใหม่แล้วก็ลองลากให้ดูเงี้ยมันก็จะเลยเป็นแบบนี้เนาะถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับแล้วก็พร้อมโพสให้อีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองดูนะฮะอันนี้คือมันตั้งเวลาเดี๋ยวผมเอาเอาเวลาออกก่อนอ่ะผมเอาแบบ manual กดมือแล้วกันโอเคกดมือปึ้งดูนะฮะเดี๋ยวมันก็จะไปเลือกตัวเนี้ยตัวล่าสุดตรงนี้ฮะอยากเก่งต้องทำไงนะ อ่าเห็นไหมฮะไปแล้ว ปึ้ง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 นะฮะอัปเดตสถานะโอเคยิงเมลไปไปดูเมลก่อนครับ refresh หนึ่งรอบครับ มาแล้วเห็นไหมฮะโพสอยากเก่งต้องทำไงเห็นไหมฮะอันนี้คืออันนี้เลยบรรทัดที่สามเลย อยากเก่งต้องทำไงนะฮะเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเรียบร้อยครับไปฮะไปดู Facebook refresh หนึ่งครั้ง มาแล้วเห็นไหมฮะ ตึ๊ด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 นะอยากเก่งต้องทำไงแต่ว่ารูปเนี้ยคือผมใช้รูปซ้ำนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะผมเรียบร้อยไหมฮะสถานะเปลี่ยนแล้วจาก ready เป็น posted เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เลยฮะ อ่าแล้วถ้าสมมติว่าอยากให้มันโพสทุกๆวันนี่อย่างนี้ฮะโพสทุกๆวันนะฮะหกโมงเย็นนะฮะลากขึ้นไปลากขึ้นไปครับแล้วก็มาต่อครับผม save อ่าตรงเนี้ยผมเลือกเหมือนเดิมเนาะ day ทำหนึ่งครั้งต่อวันนะแล้วก็นี่ฮะเลือกเป็นหกโมงเย็นแค่นี้เลยแล้วก็ save ครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมกด active กด active อย่างนี้ได้เลย got it ผมโอเคเรียบร้อยครับแค่นี้ครับก็อัตโนมัติเลยเนาะคือทุกๆหกโมงเย็นก็จะมีการโพสต์ฮะดึง ready ไปโพสต์หนึ่งครั้งเนาะ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ